แล้ววันนี้ครับผมจะพาทุกท่านครับไปดูรถเข้าใหม่ครับเป็น Porsche Panamera ปี 2017 นะครับ แล้วต้องบอกว่าออปชั่นคันนี้ครับร่วมล้านบาทครับ และที่อยู่ข้างๆผมนี้ครับคือ Porsche Panamera 4 E Hybrid ปี 2017 ครับ ต้องบอกว่าคันนี้ครับเลขไมล์เพียง 40,000 กิโลนะครับ ต้องบอกว่าปี 2017 ปัจจุบันนี้ปี 2023 6 ปีแล้วครับ คันนี้ครับวิ่งเฉลี่ยปีละ 8,000 กิโลเท่านั้นถือว่าเป็นไมล์ที่น้อยมากๆนะครับ ส่วนออปชั่นคันนี้ครับอย่างที่ผมบอกไปครับรวมมูลค่ากว่า 1 ล้านบาทนะครับ มาเริ่มกันที่สีก่อนเลยครับ สีคันนี้เนี่ยเป็นสี Carrera White Metallic นะครับ ต้องบอกว่าเป็นสีที่ยอดฮิตมาก ๆ ในวงการ Porsche นะครับ ส่วนมากจะอยู่ในรุ่น 911 นะครับ แต่คันนี้เนี่ยเป็น Panamera ที่เป็นสี Carrera White นะครับ เฉพาะสีอย่างเดียวเนี่ยมูลค่า 270,000 บาทแล้วนะครับ และนอกจากนั้นครับวันนี้ครับยังมาพร้อมกับไฟหน้านะครับ PDLS นะครับ LED Matrix นะครับที่ต้องบอกว่าเป็นไฟหน้าตัวท็อปสุดของ Porsche นะครับ เป็นไฟหน้าที่สามารถที่จะปรับแหวกแสงได้เปิดไฟสูงอัตโนมัติได้นะครับ และนอกจากนั้นครับด้านหน้าครับจะมีชุดแต่ง Sport Design นะครับที่ต้องบอกว่าเป็น part ที่ผมมองว่า Panamera เนี่ยถ้าไม่ได้ใส่ part นี้เข้ามาเนี่ยผมต้องบอกว่ารถเนี่ยลุคจะดูจืดกว่านี้เยอะมาก คันนี้เนี่ยพอใส่ part Sport Design เข้าไปแล้วนะครับรถคันนี้เนี่ยโดยรวมดูสปอร์ตขึ้นเยอะมากๆนะครับและที่สำคัญครับคันนี้ครับมาพร้อมกับล้อ911 Turbo ขนาด 21 นิ้วนะครับก็จะเห็นได้ว่ามันตัดกับตัว part Sport Design และสีรถเนี่ยได้อย่างลงตัวมากๆนะครับสีล้อเนี่ยจะเป็นสี Gun Metallic นะครับตัดกับสี silver นะครับต้องบอกว่าเป็น combination ที่ลงตัวมากๆครับแล้วต้องบอกว่านอกจากล้อขนาด 21 นิ้วนี้แล้วนะครับยังมาพร้อมกับเบรกสีเขียวนะครับที่ชื่อว่า Acid Green นะครับหรือว่าเป็นสีที่บ่งบอกความเป็น e-hybrid นะครับก็คือบ่งบอกในเรื่องของ performance แล้วก็ความประหยัดน้ำมันนะครับและยังจับคู่กับยาง Pirelli P0 หรือว่าเป็นยาง performance ที่รุ่นท็อปที่สุดนะครับที่รถที่มีสมรรถนะที่สูงเนี่ยสามารถจะเลือกใช้กันนะครับ แล้วต้องบอกว่าเครื่องยนต์คันนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์ 2.9 ลิตรนะครับ V6 เทอร์โบชาร์จนะครับจับคู่กับมอเตอร์ไฟฟ้า ให้กำลังสูงสุดใน 462 แรงม้ากับแรงบิดที่ 700 นิวตันเมตรนะครับจับคู่กับเกียร์ PDK 8 Speed นะครับต้องบอกว่าสามารถทำอัตราเร่ง0ถึง100นะครับได้ภายใน 4.7 วินาที และ top speed ครับที่ 278 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่ที่สำคัญครับคันนี้ครับยังสามารถวิ่งด้วยพลังงานไฟฟ้าได้ถึง 40 กิโลเมตรครับเดี๋ยวเราไปดูภายในกันครับว่าคันนี้เนี่ยมีออปชันอะไรบ้างไปชมกันเลยครับ และตอนนี้นะครับผมก็ได้เข้ามาอยู่ภายใน Porsche Panamera คันนี้แล้วครับ ต้องบอกภายในคันนี้นะครับตกแต่งด้วยสี Bordeaux Red นะครับตัดกับสีดำนะครับ แล้วก็เป็นแพ็กเกจที่เป็น Full Leather นะครับ พร้อมกับ Contrast Stitching นะครับ หนังสีดำเนี่ยจะมีการเดินด้ายตัดสีแดงนะครับ และต้องบอกว่าภายในคันนี้ครับ นอกจากออปชันตัวเบาะตัวหนังแล้วนะครับจะมีในเรื่องของ Sport Chrono ที่สามารถปรับโหมดการขับขี่ได้นะครับ ทั้งหมดเนี่ย4โหมดนะครับ ก็จะมีโหมด Electric ซึ่งวิ่งด้วยไฟฟ้าล้วนนะครับ แล้วก็มีโหมด Hybrid สลับระหว่างเครื่องยนต์กับไฟฟ้าอัตโนมัตินะครับ โหมดสปอร์ตแล้วก็โหมด Sport Plus นะครับ แล้วก็ตัว Sport Chrono เนี่ยยังมาพร้อมกับนาฬิกาบริเวณคอนโซลกลางนะครับที่สามารถจับเวลาได้นะครับ และนอกจากนั้นครับคันนี้ครับต้องบอกว่าออปชันเนี่ยผมมั่นใจว่าเต็มมากๆนะครับ ด้านหลังเนี่ยยังมีหน้าจอ Porsche Rear Seat Entertainment มาให้ด้วยนะครับ เป็นหน้าจอที่สามารถเปิดหนังนะครับ เปิด เขาเรียกว่าระบบความบันเทิงเนี่ยแยกกับฝั่งข้างหน้าได้โดยอิสระเลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของพื้นที่นะครับในการโดยสารนะครับ ใน ตำแหน่งของคนขับเนี่ยรู้สึกได้เลยว่าเวลาขึ้นมานั่งเสร็จแล้วอะตัวเบาะเองครับที่เป็นเบาะ comfort อะแต่มันเป็นเบาะ comfort ที่ยังมีความสปอร์ตอยู่ รู้สึกว่าเวลานั่งครับเราสบาย แต่ว่ายังมีปีกเบาะที่เข้ามารองรับในส่วนของ ลำตัวช่วงขานะครับให้เราล็อกอยู่กับที่มากขึ้นนะครับเวลาเราขับขี่ก็จะรู้สึกได้ว่าคันนี้ไม่ได้เป็นรถที่ comfort ไปซะทีเดียวเหมือน S-Class หรือว่า Series 7 แต่จะอยู่บริเวณตรงกลางระหว่าง S-Class กับรถซิ่งเบาๆนะครับก็คือให้ความสบายแล้วก็ความสปอร์ตไปในเวลาเดียวกันนะครับส่วนพวก interior ภายในก็คือการดีไซน์ทั้งหมดนะครับก็ถือว่าเป็นการดีไซน์ที่ออกไปทางสปอร์ตซะมากกว่านะครับก็รู้สึกได้ว่าคนที่ใช้ Panamera เนี่ยเป็นคนที่มีบุคลิกที่ชอบความสบาย แต่ก็ยังรักในเรื่องของความเร็ว performance ของรถอยู่ครับเดี๋ยวเราลองมานั่งด้านหลังกันครับว่าจะสบายแค่ไหนไปดูกันเลยครับ และตอนนี้นะครับผมก็ได้มาอยู่ด้านหลังนะครับของ Porsche Panamera คันนี้แล้วครับ ต้องบอกว่าภายในนะครับด้านหลังเนี่ยต้องบอกว่าตัวเบาะนะครับเป็นเบาะที่เป็นแบบ4 seat นะครับคือตรงกลางเนี่ยจะเป็นที่วางแก้วแล้วก็เป็นที่เก็บของแทนนะครับ ตัวเบาะเนี่ยต้องบอกว่ามีความสบายครับไม่ว่าจะเป็นด้านหลังเนี่ยก็ยังมีต้องบอกว่ามีความเป็น bucket อยู่คือเบาะหลังเนี่ยตรงกลางเนี่ยนุ่มนะครับด้านข้างเนี่ยจะมีสันขึ้นมาเป็นเหมือนปีกเบาะเป็นคล้ายๆทรง bucket ช่วยให้เราเนี่ยล็อกอยู่กับตัวเบาะมากขึ้นนะครับก็เป็น feeling ที่ต้องบอกว่าสบายครับแต่ว่ายังมีความสปอร์ตอยู่ อย่างที่บอกคล้ายๆด้านหน้านะครับ ส่วนด้านบนเนี่ยบริเวณพนักพิงศีรษะตรงนี้ครับก็ถือว่าเป็นการดีไซน์ที่ทำออกมาได้ดีนะครับเวลาเรามองเนี่ยเหมือนจะไม่สบายนะ แต่พอนั่งจริงๆแล้วอะรับกับศีรษะเราได้ดีมากๆนะครับโดยรวมแล้วอะเป็นรถที่ต้องบอกว่าเป็นรถสปอร์ตเป็นรถครอบครัวคือเหมือนคันนี้เหมือนเป็น 911 ที่มีความโตและสุขุมแล้วนะครับ Porsche 911 เนี่ยขับสนุกก็จริง แต่ว่าด้านหลังใช้งานไม่ได้ แต่คันนี้ครับขับสนุกพอๆกับ Porsche 911 เลย แต่ว่าด้านหลังเนี่ยมีพื้นที่ใช้สอย แล้วก็ ผู้ใหญ่สามารถนั่งได้อย่างสบายๆ แล้วก็ปลอดภัยครับ เป็นไงกันบ้างครับกับ Porsche Panamera คันนี้ครับ ต้องบอกว่า TNP Car เรานะครับ เราได้ทำข้อมูลมาให้คุณแล้วครับ ให้คุณซื้อรถคันนี้แบบไม่ต้องคิดครับ ข้อที่ 1 ครับ คุณจะได้ราคารถที่ถูกที่สุดนะครับ แล้วก็ข้อที่ 2 ครับ คุณจะได้รถที่ออปชันดีที่สุด ข้อที่ 3 ครับ ถ้าคุณตรวจสอบได้ว่าข้อมูลที่ผมให้นะครับ เป็นข้อมูลที่เป็นเท็จไม่เป็นความจริงนะครับ เรายินดีคืนเงินเต็มจำนวนพร้อมค่าเสียใจอีก 100,000 บาทครับ แล้ววันนี้ครับ Porsche Panamera คันนี้นะครับ ออกใหม่ครับราคา 9 ล้านนะครับ เกือบเกือบ 10 ล้านรวมออปชั่นแล้วนะครับ วันนี้ครับ รถคันนี้ครับ ปี 2017 เลขไมล์เพียง 40,000 กิโลเมตร ออปชั่นแบบนี้สภาพแบบนี้เลขไมล์แบบนี้ครับ เราขายคุณเพียง 5,290,000 บาท และที่สำคัญครับต้องบอกว่านอกจากความประหยัดที่คุณจะได้แล้วนะครับ เรายังสามารถออก certificate ให้คุณได้ว่ารถคันนี้เนี่ยไม่เคยชนหนัก ไม่เคยพลิกคว่ำไม่เคยจมน้ำมาก่อนนะครับ ถ้าคุณตรวจสอบได้ว่าสิ่งที่ผมพูดเนี่ยไม่เป็นเรื่องจริงนะครับ เรายินดีคืนเงินเต็มจำนวนพร้อมค่าเสียใจอีก 100,000 บาทครับ ถ้าคุณคิดจะซื้อรถมือสองครับคิดถึง TNP Car เท่านั้นครับ